สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้อาจารย์จะพาทุกคนมาชมการสลักลายนะคะ ลวดลายต่างๆ โดยรอบของปราสาทนะคะ ว่ามีลวดลายอะไรบ้างที่น่าชื่นชมนะคะ ลวดลายนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของสิงห์นะคะ แล้วก็ฐาน อันนี้อาจารย์จะเอาลายนี้มาให้ทุกคนได้ชื่นชมว่าลายนี้นะคะเป็นการแกะสลักที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็เล็กมากนะคะ อาจารย์จะมาเก็บลายให้ทุกคนได้ดูกันว่าลายที่ปรากฏในปราสาทเนี่ยนะคะ เป็นลายที่หนีไม่พ้นที่เป็นรูปนาคเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายใหญ่ เป็นกรอบใหญ่ลายใหญ่นะท่านผู้ชม อันนี้เป็นลายที่ถูกแกะขึ้นมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม